สวัสดีครับ เชฟพาทำเชฟพาทำเชฟพาทำนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำโวเลอหว่องนะครับ อันนี้ก็เป็น พัฟหรือพายชนิดนึงนะครับที่ จะทำเป็นชั้นๆนะฮะ แบบนี้นะฮะเป็นทรงกระบอกแบบนี้ นี้เรามาทำไส้กันครับ ปกติโวเลอหว่องนะครับ สามารถที่จะใส่ไส้ได้หลากหลายนะครับ ทั้งไส้หวานแล้วก็ไส้เค็ม วันนี้นะครับเราจะทำเป็นไส้ครีมเห็ด นะครับนี่ครับผัดเลยเนยกระเทียมหอมหัวใหญ่ผัด แล้วก็นำเห็ดฟางสดๆนะครับ สไลด์เป็นแผ่นแบบนี้ นำมาผัดคลุกเคล้า นะครับให้มีกลิ่นหอมเลย ใส่ไวน์ขาวลงไปครับ ไวน์ขาวทำให้หอมขึ้น เห็ดฟางสดเนี่ยพอนำมาผัดนะครับเขาจะมีกลิ่นหอม วิปปิ้งครีมครับใส่ลงไปเลย พอผัดได้ที่แล้วใส่วิปปิ้งครีมนะครับ เคี่ยวต่อไฟอ่อนๆไฟกลางๆนะครับอย่าเดือดแรงมาก ถ้าแรงเกินไปเดี๋ยววิปครีมเขาจะ แยกตัว ครับจากนั้นนะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยป่น ปรุงเลยครับ นี่ฮะเคี่ยวแล้วก็เขาก็จะค่อยๆ หวดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอีกไส้อีกหนึ่งอย่างนะครับเราจะทำผักโขมกัน ใส่เนยลงไป เครื่องปรุงส่วนผสมเหมือนกับทำซอสครีมเห็ดครับใช้กระทะ วางบนเตาไฟกลางนะครับ หอมกับกระเทียมสับ ผัดให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นใส่ผักโขมที่สับแล้วนะครับ ลงไปเลย ผัดคลุกเคล้า ให้มีกลิ่นหอมนะครับแบบนี้เลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไวน์ขาวครับเช่นกันเพิ่มความหอม อันนี้ใบผักโขมนี่เป็นแบบแช่แข็งนะครับเขาต้มสุกมาแล้วเราล้างแล้วก็สับ ก็นำมาผัด
เออพี่เออสีทองสีทอง
วิปปิ้งครีมครับ ทำเหมือนซอสเห็ดเมื่อกี้เลยครับแต่ว่าเปลี่ยนจากเห็ด เป็นผักโขม ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย นะครับ นี่ครับแป้งโวเลอหว่องของเรา โวเลอหว่องนะครับ ไส้อย่างที่บอกนะครับสามารถที่จะใส่ได้หลากหลายทำซีฟู้ดก็ได้นะครับ เราจะผัดเป็นครีมใส่แล้วก็ทานได้เลยก็ได้แต่วันนี้นะครับเราจะทำแบบอบชีสนะฮะใส่ชีสเลย นี่ฮะมีมอสซาเรลล่าชีสเชดดาร์ชีส แล้วก็พาเมซานชีสนะครับสามชนิดเลยเราจะบี้ผสมเข้ากัน จากนั้นครับเราตัก ไส้ที่เราผัดไว้นะฮะอันนี้ซอสครีมเห็ด แป้งโวเลอหว่องเนี่ยจะมีจำหน่ายเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ แช่แข็งไว้ วิธีทำค่อนข้างจะเป็นขั้นเป็นตอนยากนะครับ ต้องมีเบเกอรี่นะฮะถึงจะทำได้ อันนี้จริงๆแล้วถ้าใส่ซอสครีมนี้ไปก็สามารถที่จะทานได้เลยนะครับหรือไม่ก็เป็นซีฟู้ดครีมซอสที่เราทำนะครับตักใส่ ถ้วยโวเลอหว่องก็สามารถที่จะทานได้เลย แต่นี้เราจะอบชีสนะครับทั้งสองชนิดเลย ใส่เป็น ไส้เห็ด แล้วก็ไส้ผักโขมนะครับที่ผัดเมื่อตะกี้ แล้วก็โรยชีสทั้งสามชนิดโปะลงไปข้างบน แล้วก็จะนำไปเข้าเตาอบนะครับ เนี่ยพอได้แล้วนะฮะ เราก็จะนำไปเข้าเตาอบ ใช้ไฟอบแรงๆหน่อยนะครับ สองร้อยองศา ใช้เวลาประมาณแปดนาทีนะครับ ตรงนี้ ด้านหน้าของเขาก็จะเหลืองพอดีเลย อย่างที่บอกครับไม่ต้องอบก็ได้นะครับ แต่นี้เราใช้ชีสใส่ลงไปแล้วก็อบ สามารถที่จะใช้ปืนพ่นไฟนะครับ ปืนแก๊สพ่นไฟเบิร์นให้เหลืองก็ได้ เสร็จแล้วครับโวเลอหว่อง อาหารว่าง ที่อร่อยอร่อย บาย Chefrin ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานสวัสดีครับ